ที่หน้าอกครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ฮะ นะครับผม ยุงป่าที่กำลังจะบุกนะฮะ บ้านที่มี เด็ก บ้านที่มีคนแก่ที่เราใช้แบบปลอดสารนะครับเราใช้แค่สิ่งนี้ครับ พ่นครับดูนะฮะ พ่นบริเวณที่มันมาครับ เห็นไหมฮะ พ่นไปครับ เห็นไหมครับ มันมาเยอะครับ ฮะ สิ่งนี้จะช่วยได้ครับ เป็นสูตรปลอดสารนะครับที่บ้านผมยุงเยอะมากเวลาค่ำกับเวลาเช้าครับ ยุงพวกนี้จะออกมา เราก็ เอามาฉีดฮะ เห็นไหม ฉีดมันจะช่วยได้ครับ เพราะมันก็จะไม่กระทบต่อสุขภาพเราด้วยครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมเยี่ยมเลยครับผม มันไปหมดเลยฮะ ไล่ยุงแบบง่ายๆนะครับบ้านที่มีลูกอ่อนครับเด็กอ่อนทำสูตรนี้ได้เลยครับผม สูตรที่เราไปฉีดเนี่ยมันมีอะไรครับ ฮะมันมีอะไรใช่ไหมครับ แค่สิ่งนี้ครับ แค่สิ่งนี้ครับผมนี่ครับ ฮะ แค่มะกรูดสุกครับผม มะกรูดสุกนะฮะลูกมะกรูดสุกครับผมไม่ต้องหมักไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม ใช้ได้ดีครับ ขั้นตอนเราก็นำนะฮะ มะกรูดผลสดนี่นะครับ มาผ่าครับ มาผ่านะฮะมาผ่า กล้องผมหาไม่เจอครับผมกล้องผมมืออ๋อนี่ฮะมาผ่าซี่ครับ ผ่านะฮะ ผ่าครับ ผ่าแบบนี้ต้อง สุกงอมนะเนี่ยผ่าแบบนี้ปึ๊บนะฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะ นี่นะครับ ผ่าเสร็จแล้ว เราก็นำขวดสเปรย์ครับง่ายๆครับ สูตรผมทำอะไรง่ายๆ เนี่ยบีบน้ำ ครับ เมื่อบีบท่านี้เอียงๆหน่อยครับเพื่อไม่ให้เศษเนื้อมันลงไป มันจะได้ไม่อุดตัน นะเนี่ย บีบท่านี้นะ บีบท่านี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ บีบใส่นี้นะ มันก็จะมีเศษเนื้อเศษอะไรมั่งถ้าเกิดว่าจะเอาแบบไม่ให้เรา ฉีดสบายนะต้องบีบแล้วกองใส่ผ้ากองนะแต่ผมทำแบบนี้ได้ผมก็เลยมาแชร์ใครจะประยุกต์ไปทำแบบอื่นได้ก็เชิญครับ เราก็นำไปฉีดเลยเดี๋ยวยุงมาเราก็ ฉีดมันนะแบบที่ทำเพื่อว่า ใช้ ทำไมถึงแนะนำคลิปนี้เพราะว่า บ้านผมมีเด็กนะครับ เด็กนะเราจุดยากันยุงหรือฉีดพวกยากันยุงเนี่ย มันจะมีอันตรายฮะ ฉีดมันก็เหมือนกัน ไล่เหมือนกันไอ้ฉีดยากันยุงก็แค่ไล่ฉีดอะไรก็แค่ไล่แต่นี่เราปลอดสารพิษ และ ไม่รบกวนสุขภาพของเราด้วยนะครับก็เป็นกลิ่นของมะกรูดน้ำมะกรูดนะครับฉีดไปที่ยุงที่แมลงหรืออะไรก็แล้วแต่ เห็นผลดีนักแลครับผม นะครับผม นะ นี่ครับ เนี่ย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เราก็ทำให้ดูแล้วว่า มันใช้ได้จริงครับ แล้วยังมีคลิปต่ออีกนะครับมีภาคต่อ เปลือกมะกรูดอย่าทิ้งนะครับมีภาคต่ออีกนะครับว่าเราไปทำอะไรนะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งรูปสั่นนะครับกระดิ่งมันมี3ตัวกดรูปสั่นนะครับเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ก็กับบ้านที่มีเด็กและคนแก่นะครับ เราก็ใช้สิ่งนี้นะครับ ช่วยได้ครับ ช่วยได้เบื้องต้นนะครับ ยุงกระเจิงเลยครับผม มันเป็นถ้าเกิดยิ่งเราปลูกไว้ข้างบ้านเราโอเคแล้วเราพยายามหาสิ่งที่เราปลูกไว้ได้แล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ครับ เปลือกมะกรูดนี่อย่าทิ้งนะมีภาคต่ออีกครับผม